เซ็ตหลุดแล้วก็มีมีขึ้นไปทดสอบด้วยนะ แล้วก็
ครับ
ย้วยลงมานะครับ เบื้องต้นเนี่ย มอง target ไว้
ครับ
target แรกไว้ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตัวเลขกลมๆนะครับ
อืม
หลังจากที่หลุด หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุด การเมืองการเมืองไม่เกี่ยวเลยนะครับ นะครับแปดปงแปดปี
ครับ
เซ็ตมันก็ยัง งงมากสับสนมากอืม
ครับ
ว่ามันก็ก็คงลงอ่ะ พันห้าร้อยห้าสิบ พันร้อยห้าสิบสอง อืม
อืม
ก็ แต่ว่าผลประกอบการของแบงก์ก็ดูดี แนวโน้มดอกเบี้ยสูงขึ้น
ครับ
แบงก์ก็ดูดี
อืม
มันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่หุ้นไทยก็คงจะลงแต่ลงไม่เยอะ
อืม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 
อืม ครับ
ครับแล้วแล้วเซ็ตมันจะเป็นยังไงสมมุติถ้ามองในในระยะสั้นหรือมองทั้งสามเดือนเนี่ยมันจะเป็นยังไงคือคือตอนนี้ภาพมันเป็นยังไงละคือตอนนี้มันมีสองสองมุมนะคุณสมพงษ์บางมุมบอกว่าต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดคือนิวโลกว่าขาตรงเนี้ยต่ำกว่าตรงเนี้ยบางมุมบอกว่าแถวเนี้ยรับอยู่ละสักลงสักหนึ่งห้าห้าศูนย์
ครับ อ๋อยังไม่อยู่แถวนี้ยังไม่อยู่นะครับ ยังไม่อยู่
คุณ คุณสมพงษ์มองเท่าไหร่มองเท่าไหร่
นะครับถ้า เราดูแบบ weekly จะเห็นได้ว่า มันเป็นแท่งแดงใหญ่ week นี้ก็ยังแดงใหญ่นะ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ยังยังยังคงลงได้ แต่ไม่น่าจะลงเยอะ
อืม
นะครับ ไม่น่าจะลงเยอะไป
คือไม่น่าจะหลุดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดใช่ไหมคิดว่าหลุดไหมหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อไม่ไม่น่าหลุดไม่น่าหลุด อาจจะไม่ถึงด้วย
อ๋อ หมายหมายถึงสองสามเดือนนี้เลยนะไม่ใช่หมายถึงอาทิตย์หน้านะหมายถึงสองสามเดือนเลยนะ
ไม่ไม่ถึงด้วยเพราะว่า ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกือบจะวิ่งแล้วนะตลาดหุ้นไทยนะครับเพราะว่ามองว่าผลประกอบการดูดีที่มันทำให้ฝืนว่าแข็งกับชาวโลก
อ่า
แข็งกับชาวโลกไปในช่วงต้นสัปดาห์
ครับ
นะครับ ว่าผลประกอบการในไตรมาสสามเนี่ยน่าจะออกมาดี
ครับ
นะครับ แล้วปีหน้าเศรษฐกิจเราก็จะเริ่มเริ่มบวกบวกดีขึ้น
อืม ครับ
เหตุผลที่บวกไม่อยากจะพูดเลย เพราะปีนี้ฐานมันต่ำ
ทำไมอ่ะ <laughs> เออเออเออ
ไม่ได้ดีอะไรเลย
ครับ
อืม ไอ้คนอื่นที่มันลงกันแรงว่าปีนี้ฐานมันสูง
เออ
นะครับ ก็ก็ก็ถือว่าเป็นก็เป็นข่าวดีในระดับหนึ่ง
ตัดภาพมาอาทิตย์หน้าเลยทำตัวยังไงเพราะอาทิตย์นี้ต้องบอกว่าข่าวเยอะนะไม่ว่าในเรื่องในประเทศเรื่องเรื่องนายกประยุทธ์เรื่องของต่างประเทศเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องการแก้ปัญหาของประเทศอังกฤษสัปดาห์หน้าเนี่ยดูเหมือนมันจะเริ่มปลอดโปร่งในระดับหนึ่งแล้วนะครับมันจะจะมองยังไงในสัปดาห์หน้า
ก็มองช่วงนี้ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเล่นได้
อ๋อถึงแม้มองลงไม่เยอะแต่อย่าเพิ่งรีบเล่นใช่ไหม
<laughs> เออไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเล่นพักร้อนบ้างก็ได้นะครับ เมื่อกี้เงินเฟ้อของยุโรปประกาศมาแล้วนะครับ
อืม
ออกมา สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกัน
โอ้เยอรมันสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณคุณสมพงษ์
อืม เออมันไม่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 ใช่เรื่องง่าย
อืม
มันมันยังฝุ่นตลบกันอยู่ก็ หยุดพักบ้างไม่จำเป็นต้องเล่นตลอดตลาดไม่ดีก็อยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ยังคงเน้น short position มากกว่า
อ่ะงั้นถาม SET Fifty เลยในเมื่อยังเล่น short ถึงแม้มองภาพใหญ่ลงไม่เยอะ gap เฉพาะสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงถามเฉพาะ
เซ็ต
TFEX ก็ได้
อ่า TFEX ไปเลยแล้วกัน
อ่าเพราะว่าคุณสมพงษ์บอกว่าหุ้นอย่าเพิ่งรีบเล่นไงก็ต้อง
แม่ง
TFEX อ่ะมันมีไม่กี่อย่างอ่ะ
โอ้โห
โอ้ TFEX ดูเดือดนะ
น่ากลัวกว่าเซ็ตอีก
ดูเดือดนะดูเดือดนะดูกราฟนี้ดูเดือดนะ อืม
ดูเดือดกว่าเซ็ตอีก
อ่า
ก็ถ้าเด้งขึ้นมาก็ short นะครับ
ครับ
เด้งขึ้นมา short แล้วก็มองแนวรับ แนวรับเอ่อเก้าสี่ศูนย์
ครับ
เก้าสี่ศูนย์ เก้าสามศูนย์ประมาณนี้ตัวเลขกลมๆโอ้โหดูดูกว่าเซ็ตอีกอะแต่เด้งขึ้นมา
คือในที่สุดมันจะลงไปเก้าสามศูนย์ เก้าสี่ศูนย์เลยเหรอ
น่าจะประมาณนั้นนะ